ท่านกำนันเจ้าของบ้านและก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านรวมถึงนักดนตรีที่มาร่วมอวยพรในวันมงคลวันนี้นะครับขอให้มีแต่ความสุขความเจริญความโชคดี แคล้วคลาดปลอดภัยมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตทุกๆท่านนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะแอนก็กราบสวัสดีท่านคณะเจ้าภาพแล้วก็แขกท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านแล้วก็สวัสดีพี่ๆศิลปินที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะค่ะแอนก็ขอแนะนำชื่อนะคะก็คือศิลปินหนังตะลุงยิ่งแอนนุยบัณฑิตตะลุงนะคะ ก็แอนก็เล่นหนังตะลุงด้วยแล้วก็รับงานมโนราแล้วก็งานเพลงนะคะซึ่งแอนเองก็ ชอบในการร้องเพลงนะคะวันนี้ก็มาตามเสียงเพลงแล้วก็เสียงดนตรีนะคะ แล้วก็วันนี้เราก็มารวมยินดีกับท่านคณะเจ้าภาพนะคะในการขึ้นบ้านใหม่นะคะแอนก็ขออวยพรให้ท่านคณะเจ้าภาพนี่นะคะ อยู่เย็นเป็นสุขนะคะแล้วก็ทุกๆคนมีความสุข มากๆนะคะแล้วแอนเองก็ ทำเพลงกับอาจารย์บัวลอยนะคะขายรถไฟดนตรีนะคะเพลงแรกที่แอนมีเพลงเป็นของตัวเองก็คือเพลงตามรอยเท้าเจ้าแผ่นดินนะคะซึ่งเป็นงานเขียนของ อาจารย์บัวลอยขายรถไฟดนตรีนะคะซึ่งเพลงนี้ก็อาจารย์ก็ประพันธ์ในช่วงที่เกิดยุคโควิดนะคะที่ผ่านมาเพื่อที่จะเป็นขวัญและก็กำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกๆท่านไม่ว่าจะเป็นแพทย์เป็นพยาบาลนะคะท่านสามารถติดตามผลงานของแอนได้นะคะไม่ว่าจะเป็นศิลปะการแสดงหนังลุงมโนรานะคะหรือว่างานเพลงก็ติดตามในช่อง YouTube นะคะพิมพ์คำว่าหนังตะลุงหญิงแอนนะคะหรือว่าใน Facebook หนังตะลุงหญิงแอนนะคะแอนก็จะลงงานไว้นะคะสามารถเข้าไปเป็นเพื่อนกันได้นะคะแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะให้กับงานเพลงศิลปะของแอนเพื่อที่จะอนุรักษ์รักษาวัฒนธรรมไว้นะคะค่ะผู้ใดรักษาวัฒนธรรมก็คือผู้ที่รักษาชาติค่ะ รับฟังเพลงตามรอยเท้าเจ้าแผ่นดินค่ะ
คำสอนของพ่อเศรษฐกิจพอเพียง พระสุรเสียงยังก้องกังวานสถานหัวใจ ยิ่งทำให้คิดเมื่อโควิดมาถึงเมืองไทย ทั่วโลกปั่นป่วนวุ่นวายแต่พื้นดินไทยยังมีของกิน มีน้ำมีปลาในนามีข้าว ทะเลของเรากุ้งหอยปูปลายังคงหาได้ ข้างบ้านริมรั้วผักสวนครัวมีอยู่มากมายล้วนแต่เป็นสมุนไพรบำรุงร่างกายปลอดภัยแข็งแรง ร่วมกัน กักตัวหยุดเชื้อเพื่อชาติกินร้อนช้อนกลางสะอาดปฏิบัติด้วยใจแข็งแกร่ง ยกกาสูงสูงออกกำลังให้กายมีแรงใต้ดวงตะวันสีแดงเราต้องชนะกลับมาอีกคน เดินตามรอยเท้าพระเจ้าอยู่หัว น้ำใจไหลทั่วนักร้องดาราแม่ค้าประชาชน เอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ เราต้องผ่านคืนวันทุกทน ขอกราบหัวใจทุกคนแพทย์พยาบาลให้ท่านโชคดี
ค่ะก็เพลงนี้ก็แต่งในยุคโควิด สิบเก้า นะคะ ก็เราสามารถที่จะฝ่าฟันอุปสรรค จากโรคภัยไปได้นะคะ ยังไงแอนก็ขอเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะคะ
รวมกัน กักตัวหยุดเชื้อเพื่อชาติกินร้อนช้อนกลางสะ ปฏิบัติด้วยใจแข็งแกร่ง ยกกาสูงสูงออกกำลังให้กายมีแรงใต้ดวงตะวันสีแดงเราต้องชนะกลับมาอีกหน เดินตามรอยเท้าพระเจ้าอยู่หัว น้ำใจไหลทั่วนักร้องดาราแม่ค้าประชาชน เอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ เราต้องผ่านคืนวันทุกทน ขอกราบหัวใจทุกคนแพทย์พยาบาลให้ท่านโชคดี บุพลากรทุกคนแพทย์พยาบาลให้ท่านโชคดี
ค่ะก็ขอบคุณเสียงปรบมือนะคะค่ะแล้วก็อีกผลงานเพลงหนึ่งก็คือเพลงฝากใจฝากรักนะคะซึ่งเพลงนี้ก็เป็นบทประพันธ์ของอาจารย์บัวลอยค่ายรถไฟดนตรีเช่นกันนะคะซึ่งเพลงนี้นี่อาจารย์บัวลอยได้ประพันธ์ให้กับวงนกแล่นะคะทุกคนอาจจะเคยรู้จักในยุคเก้าสิบนะคะแต่ว่าก็ได้ทำดนตรีแล้วก็ทำเพลงแต่สมัยนั้นเวลาจะออกอัลบั้มนี่ก็ต้องสิบเพลงนะคะก็เลยไม่ไม่ได้ออกก็เลยอาจารย์ก็เลยเอามาแอนร้องเพลงฝากใจฝากรักนะคะเป็นเพลงสบายๆแล้วก็เป็นเพลงที่คิดถึงคนที่เรารักนะคะเหมือนเหมือนกับว่าเพอละเมอแบบนี้นะคะก็สามารถรับฟังได้ในช่อง YouTube เช่นกันนะคะก็พิมพ์คำว่าหนังตะลุงยิ่งแอนนะคะยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะฝากใจฝากรักค่ะ ค่ะระหว่างรอปีเครื่องเสียงนะคะก็ เราก็พูดคุยกันไปพลางๆนะคะ ก็แอนก็มาจากนครศรีธรรมราชนะคะแล้วก็พร้อมโอเคค่ะเพลงมาแล้วนะคะ
ใจฝากรักใส่เบอร์โทรและส่งให้แฟน สุด ห่วงแหนเธออยู่ไกลไม่เห็นมา ฝากเป็นถ้อยคำใส่มิตรเสกให้ดูต่างหน้า เชื่อใจเถิดนะ ยังศรัทธาไม่เคยลางเลือน คอยยังเฝ้าคอยใจดวงน้อยยังไม่เปลี่ยนแปลง โปรดอย่าระแวงฉันยังคอยอยู่ทุกเวลา ความรักฝากไว้ ในดวงใจที่ปรารถนา ผ่านวันเวลา คงได้มาร่วมเรียงเคียงใจ คิดถึงเมื่อวันก่อนอยากให้ย้อนกลับคืนมาใหม่ รักที่เคยมอบใจ สัญญาไว้จะหวนคืนมา คิดถึงเธอจนได้ ก็หัวใจมันร่ำเรียกหา คิดทุกเวลา เพราะว่ารักเธอ ฝากใจฝากรัก ฝากความหวังเอาไว้ นะเออ เธออย่าได้เพลอให้กับใคร เมื่อยามไกลห่าง อยู่ทางโน้นเธอ จะคิดถึงกันบ้าง รักเธอจัง ฉันถึงคอยไม่ยอมเปลี่ยนใจ คิดถึงเมื่อวันก่อนอยากให้ย้อนกลับคืนมาใหม่ รักที่เคยมอบใจ สัญญาไว้จะหวนคืนมา คิดถึงเธอจนได้ ก็หัวใจมันร่ำเรียกหา คิดทุกเวลา เพราะว่ารักเธอ ฝากใจฝากรักฝากความหวังเอาไว้นะเธอ เธออย่าได้เพ้อให้กับใครเมื่อยามไกลห่าง อยู่ทางโน้นเธอ จะ คิดถึงกันบ้าง รักเธอ จัง ฉันถึงคอยไม่ยอมเปลี่ยนใจ ไม่ยอมเปลี่ยนใจ
ค่ะก็เพลงฝากขอบคุณเสียงปรบมือนะคะเพลงฝากใจฝากรักก็ฝากผลงานด้วยนะคะและก็อีกซิงเกิลหนึ่งก็กำลังจะเข้าห้องอัดเร็วๆนี้นะคะก็คือเพลงความทรงจำสุดท้ายนะคะซึ่งแอนก็เชื่อว่าทุกคนมีความทรงจำนะคะสุดท้ายก็เป็นเรื่องราวของ ผู้หญิงผู้ชายนะคะที่รักกันแล้วก็ไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้นะคะก็คือจากกันทางทางที่ยังรักกันนะคะยังไงแอนก็ฝากผลงานด้วยนะคะเป็นผลงานของอาจารย์แจ็คหลายสิ้นนะคะค่ะวันนี้แอนก็ฝากความสุขให้กับพ่อแม่พี่น้องแค่นี้นะคะค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับก็ขอบคุณ พี่บัวลอยนะครับขอบคุณ นายนั่งยิ่ง เอ็นนะครับจากนครศรีธรรมราชนะครับ ครับคืนนี้เดี๋ยวพบกับผมต่อนะครับกับผมนุ่มราภาหรือว่าผู้ปันเทือนนะครับครับคืนนี้ก็มอบความสนุกให้เต็มที่และก็ความบันเทิงให้เต็มที่พิเศษสุด กับกำนันตำบลทะเลน้อยกำนันวิโรจน์นวลแก้วก็เรียงปรบมือดังได้สักทีครับ และก็เชิญเจ้าภาพขึ้นมา แสดงความเรียกว่าครับ เลขมาดักตรงรับครับก็เชิญ ในนี้ก็มาเดียวกันคือว่าก็เชิญก็เชิญ ยับก็มาแก่ๆเลยก็ได้ครับเพราะว่าไม่ใช่ยังเคยเล่นนี่กับนั่นว่าไม่ใช่บอกเคยนี่แต่ว่า นุกกันแต่พวกเรานี่แต่ว่านุกกันนี่ ก็เชิญพระบาทเจ้าภาพนะครับก็สวัสดีด้วยนะครับ
กับวันวันนี้ต้องก็ขอบคุณ ทุกคนนะครับ จริงๆวันนี้ไม่ไม่ ไม่ใจว่าบอกใครมาบอกแค่บอกปักบวกที่ว่านิดๆกันจริงๆ ได้มานั่งกินมารวมสนุกนะครับ และก็ขอบคุณ ญาติพี่น้องที่ว่า เหนื่อยกันมาต้องทำวันเลย